สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาพันไม้ by นิตยา วันนี้มาทำฮอร์โมนรดต้นไม้กันนะคะ จากน้ำซาวข้าว หนึ่งลิตร ตัวนี้คือน้ำซาวข้าวนะคะ ใช้ นมสดรสจืดนะคะ ก็จะผสมลงไป ตัวนี้เป็นโยเกิร์ตนะคะ เหลือติดแก้วที่ลูกหลานรับประทานไม่หมด ก็นำมาผสมรดต้นไม้เราได้นะคะ ใช้นมหนึ่งแก้วเล็กๆนะคะ ใส่ลงไปในน้ำหนึ่งลิตร เทลงไปเลยค่ะ อ่ะก็จะได้สี ขุ่นๆประมาณนี้ ตัวนี้โยเกิร์ต จากแก้ว ที่ลูกหลานเหลือรับประทานอย่าไปทิ้งนะคะ นำมาล้างแล้วใส่ลงไป ในน้ำ ที่เราจะรดต้นไม้นะคะ ก็มีประโยชน์กับต้นไม้ของเรานะคะ มีประโยชน์กับต้นพืช ใส่ลงไปเลยค่ะอ่ะ สีก็ประมาณนี้นะคะ เป็นการล้างแก้วโยเกิร์ต เสร็จแล้วก็เราจะนำน้ำซาวข้าวนะคะ กับนมเมื่อกี้ เทผสมลง อ่าเทผสมลงไปเลยค่ะ ตักใส่ฟอกกี้แล้วนำไปฉีดที่ต้นไม้ของเรานะคะ ใส่ฟอกกี้เสร็จส่วนที่เหลือก็นำไปผสมกับน้ำห้าลิตรนะคะ แล้วนำไปรด ที่โคนต้นไม้รดที่กระถางต้นไม้ ส่วนที่เหลือก็ไปผสมกับน้ำห้าลิตรนะคะ ตรงนี้เราจะใช้รดที่กระถางต้นไม้ นะคะ ฉีดเลยค่ะ ฉีดที่ใบนะคะ ต้นไม้ก็สามารถรับ อาหารไปใช้ได้เลย ทำให้ใบเขียว ใบมัน ใบเงางามนะคะ จะเห็นว่าเขาจะสดใสขึ้นมาถ้าเราใช้สูตรนี้รดนะคะ ก็เป็นประโยชน์กับต้นพืชนะคะสำหรับน้ำซาวข้าวที่ทุกบ้านต้องอามีประจำอยู่แล้วนะคะ นมสดหรือโยเกิร์ตนะคะ หากมีก็นำมาใส่ผสมรดต้นไม้ทำให้ใบเขียวใบมันใบเงางามนะคะ ตัวนี้ก็แนะนำให้ ตามบ้านเรือนนะคะทำตามวิธีนี้ได้นะคะ ของใกล้มือหยิบมาใช้ได้เลยนะคะสำหรับ คลิปนี้ก็คงลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ